ตั้งเก่งนี่ดิจุ่มเจ้านี่เนาะ ข่อยได้ยินได้เสียงเออเอออยู่ตะกี้ว่าแม่นผู้ใดเสียงผู้ใดว่าซั่น มาเบิ่งน่ะแม่น ทั้งสามคนนี่เห็นยังลูกปลาน่ะลงมาแม่ลูกปลา
น้อย
ลงมาลงมาลงมา ลงมาพอแล้วมาขามลงมาแม่ ท้ายช่างเป็นแท้นี่ฮะ
ไอ้น้อย ลงก่อน
ดูมันแนวบบอน แนวอีดีนี่ ลงมาแม่น้อง มินตา
กำลังลง
ลงมาเบิดลงมาเบิดทุกคนลงมาเบิดทุกคนลงมาลงมา
เด้กำลังลงนี่
มีต่อมีแตน หุ่มใส่ ต่อยอยู่ปบบ่ทันตกมาหันไผสิรับผิดชอบไผสิ เห็นอันนี้ฮะ โอ้ตาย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 ลงมาลงมาบาดนี้ สบายดีสวัสดีเด้อ เอฟ ซี เนาะที่เคารพฮัก และนับถือเบอร์สุขู่สุคนพี่น้องเลย บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าพี่น้องเลย เดินทางมาเมื่อนี้ก็อยู่ที่บ้านนาแผกพี่น้องเนาะ โอ้ได้ยินแต่เสียงพี่น้องเลย จักมาทางไหนเนาะเสียงแว่วมาทางไหนพี่น้องบ่าวคำไพสิได้ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งนี่ ไปพี่น้องได้ยินเสียงมาทางนั้นแหละพี่น้องเอ้ยต้นมะขาม ห้องเออ จักแม่นผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ สิไปบอกไป ให้น้องๆเพิ่นลงก่อนพี่น้องเอ้ยจักแม่นเสียงผู้ใดเนาะ ไปบอกน้องๆเพิ่นลงนำกันกับบ่าวกับไผในเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเสียงนี่คุ้นๆหูพี่น้องเอ้ยเนาะ จักแม่นผู้ใดทางบ่าวกับไผก็เดี๋ยวไปพอได้เป็น มืดๆพี่น้อง เห็นแต่งาไม้ติกนวลนวลอยู่จักแม่น น้องมินตาน้องลูกป่าบ่หรือว่าไผพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำบ่าวกับไผพี่น้องแม่นผู้ใดนี่ฮะ ห้องเอิกอยู่ปลายไม้พี่น้อง ได้ยินแต่เสียงแว่วๆบัดนี้พี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงแว่วๆอยู่เทิงปลายไม้ผู้ ลงมาเลยแม่ขึ้นไปเอายังกันนั่น เอ้ย ช่างเป็นแท้อันนี้ ตั้งบุญยานตกอยู่ดีลงมาลงมา ขึ้นเอาไปยังคือบ่แม่นเอาอันนั้น โอ้ยพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงแว่วๆอยู่ คือขึ้นสูงเท่าบ่ลงมาเลยแม่
กำลังลง
ขึ้นกับไพ่น่ะ
คือคนเดียว
ปาโธ่ แม่นผู้ใดอันน้อยๆอันนี้ลงมาลงมาลงมา เจ้าไปขึ้นเอายังกันนั่นห้องเอิกอยู่ ลงแม่ลูกป่าลงแม่ ลูกป่า ลงมาเลยแม่ ลงมาแอน้อยลงมาลงมาน้องมินตาลงมา พอแล้วบ่ต้องอะไรลงมาลงมาน้องปลาขึ้นไปยังกันนั่น เอาบอกให้ลงมาให้ขึ้นโอ้ยเนาะ จักสิว่าจักสิว่าจังใดพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เอ้ย บอกให้ลงไปแห้งบืนขึ้น ลงแม่ลูกปลาพาน้องมินตาพาน้องไอ้น้อยลงมาลงมา
บ่แล้วเขาเลยพาเขาขึ้นมา
ไผพาขึ้นนี่ฮะ
ขึ้นเอง
บ่แม่นบ่เจ้าพาขึ้น แม่นบ่น้องน้องมินตาไผพาขึ้นน้องมินตา โอ้ยลงมาแม่ ลงมาแม่ลูกป่าลงมาแม่น้องมินตาน้องไอ้น้อย ลงมาลงมาพอแล้วพอแล้ว เอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยจักสิว่าจังใดนี่ฮะ บอกให้ลงกับบ่มีไผฟังความจักคนนี่ ลงมาลงมาลูกป่าลงมา ได้พอกินในลงมาโลด โอ้ยไผ เฮียนปีนต้นไม้ต้นตอกนี่ฮะตกลงมาหันเฮ็ดจังไดนี่ฮะ ลงมาลงมาลงมา ลงมาเด้อบัดนี้เด้อแอน้อย น้องลูกปลาน้องมินตา คือบอกไม่แม่เนาะบ่
บ่
โอ้ยคือบ่บอกให้อัน น้องต้อมมาเอาผู้ชายขึ้นได้ ตั้งเก่งนี่ดิจุมเจ้านี่เนาะ ข่อยได้ยินได้เสียงเออเอออยู่ตะกี้ว่าแม่นผู้ใดเสียงผู้ใดว่าซั่น มาเบิ่งน่ะแม่น ทั้งสามคนนี่เห็นยังลูกปลาน่ะลงมาแม่ลูกปลา
น้อย
ลงมาลงมาลงมา ลงมาพอแล้วมาขามลงมาแม่ ท้ายช่างเป็นแท้นี่ฮะ
ไอ้น้อย ลงก่อน
ดูมันแนวบบอล แนวอีดีนี่ ลงมาแม่น้อง มินตา
กำลังลง
ลงมาเบิดลงมาเบิดทุกคนลงมาเบิดทุกคนลงมาลงมา
เด้กำลังลงนี่
มีต่อมีแตน หุ่มใส่ ต่อยอยู่ปบบ่ทันตกมาหันไผสิรับผิดชอบไผสิ เห็นอันนี้ฮะ โอ้ตาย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 ลงมาลงมาบาดนี้ ตั้งโพดอีดีนี่ฮะ ลงมาลงมาบ่แม่นสิว่าแนวนั้นไหนลงมาลงมาจับมันมัด
อันแล้วเป็นช่าง
ไว้ ตีนวิดินนี่มันบ่ได้เว้าได
อะไรวะไป
ลงมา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 ลูกป่าลงมาเจ้าหันเป็นผู้ใหญ่ฮะ
อีหยัง
ผู้ใหญ่ก็มูนี่ฮะ
คอยขึ้นมาขามเขาไม่ขึ้นมาน้ำข่อยเอ้ย
โอ้ยเอาไม้แม่หนาวก็ได้ต่ำๆนึง
มันผัดบ่ได้ ข่อยบ่มีไม้
ไม่ใช่ลายมหาลายโอ้ยพากันขึ้นต้นไม้นี่ ผมก่อนนี่กับน้องปานเนี่ยขึ้นต้นข้อมาบัดนี้เห็นน้องปลาบัดนี้ขึ้นต้นขาม
อิหยัง
ไป ช่างเป็นแท้นี่ฮะ แม่นไผพาขึ้นนี่บ่
น้องมิตา น้องมิตาเรา
น้องมิตาเจ้าชวนเราขึ้นบ่
ขึ้นแล้ว อืม
ห่านน้องมิตาว่าเจ้าจะขึ้นเองเจ้า แม่นบ่น้องมินตา ไพ่เป็นคนชวนขึ้นก่อนนี่ฮะ
กี่ไพ่
อันนี้บ่จักกันตามขมัยปกๆเมื่อกี้นี่นะ เออพี่น้องเบิ่งแน่ผู้น่ะ บ่แม่นว่าบ่บอกให้ขึ้น บ่ได้แม่นว่าบ่บอกให้ลงได้พี่น้องเอ้ยบอกให้ลงกับบ่มีไฟ ยอมลงนี่ถ้าบ่าวกับไผบ่มาง่ายนี่บ่แห้งฮอดปลายมื้อนี้นะ
โอ้ยเนาะข่อยชุบข่อยเขาคือต้นไม้อยู่ห้วย
เคยขึ้นนี่หรอเคยขึ้นกะยันผิดพลาดยันตกลงมาแล้ว ผู้เบิ่งแน่
บ่โต
เบิ่งแน่ค้ำแอวใช่อีกป้า
ยับทำแม่
ตั้งเก่งนี่ดีนี่ฮะ
ยับสิร้อง
โอ้ย ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว ยอมแล้วป่ะขึ้นเก่งดีๆเบิ่งแน่บอกให้ลงกับบ่ยอมลงไม่ตู้ แน่นี่บ่ไม่ตู้แต่เก่ากะ ฮะ แนวนี้ บอกนี่ลงมาลงมานี่ บ่สน เอ้าน้องเตี้ยตก เออ ปีนี้บ่ ปีแล้วนี้ แม่นบ่ลูกป่า
โดย
แน่ อย่าเจ้าจะประมาทเด้อบัดนี้เด้อเอาไม่แม่นเอาเด้อ เห็นบ่แม่ตู้ว่าว่าน้องเตี้ยกะ ผุยน้ำเบิดตะโอ เพิ่นขึ้นเอาไปชังอะนะ เออ โดยโดย เฮ้ยอันอย่าพาเมื่อได้นี่ จะเอาเงินให้น้องมินตาซื้อบัตรเติมเงินก่อนนี่
เอา
มามื้อนั้นก็ยังบ่ได้ บ่ได้พ่อนี่ทางอันพ่ออันบุญใจเพิ่นฝากมาแต่พ่อมกัน มื้อนั้นแหละ มายามใดก็บ่ได้ พ่อ ได้แต่น้ำหลังหมู่กูเทื่อดอกเพิ่นน่ะ <laughs> เฮ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยจักสบายจังใดบัดนี้ มาให้น้ำหลัง อ้าวไผไปดิอยู่หลังต้นขามพุ่นน่ะน้องมินตา
แล้วเฮียม
มาพี่มาพี่ มาพี่ อ้ายจะถามอยู่ดีนี่ไผเป็นผู้ชวนมาขึ้นนี่
ผายบ่ได้ชวนนะจะขึ้นเองชุบคอยนี่
อืม
ว้าย
ขันตกลงมานี่จะเฮ็ดจังไดนี่
อ่ะตัวลงมาเอาหมอ
เจ็บ เจ็บบ่ เจ็บบ่
จ้าก็บ่จ้า
ไผเป็นคนเจ็บบัดนี่
อ่ะก็ อ่ะขึ้นเองก็เจ็บเองอ่ะ
บ่เห็นบ่ในตู้ว่าว่าน้องเตี้ยมื้อปีแล้วนี่ขึ้นเอามายังอยู่เทิงอ่ะ
เด็กเด้
ตกมาจนว่าปุ๋ยน้ำเบิดเท่าไรเท่าไรเท่าไรโอ้ เพิ่นว่า คันแตนคันต่อลงมานี่ต่อยนี่เฮ็ดจังไดนี่ปบประทัดโตนเป๊ะโลด เฮ้ยพี่น้อง เคยขึ้นบ่มึงแต่เก่ากะเก่งที่บ่แต่เก่ากะ
โอ้ยขึ้นตลอดเจ้าว่าได้บ่เห็นมึงขึ้น
เอ้าบ่เห็นแล้วเนาะยันตกไปแล้ว อ๋อพี่น้องเอ้ยเก่งดีสุดยอดดีนี่ฮะ อ้าว งัวไผนี่อันนี้เงิน ทางพ่อบุญใจเพิ่นจากลำปาง มาของก่อนนี่ บ่พ่อเจ้าเจ้า ไป นานะแม่บ่
เลย
มามื้อนี้มาพ่ออยู่นี่ สิเอาให้ทางน้องมินตาเพิ่นก่อนพี่น้องเลยเพราะว่าคนอื่นเอาไปซื้อไปใส่ไปแล้วเนาะน้องลูกป่าเนาะ แม่นบ่ลูกป่า
เลย
เอ้ยเนาะทางบ่าวไพมาน้ำหลังก็สิได้ให้ทางน้องมิตาน้ำหลังหมู่ก่อนนะมิตา
ขอบใจ
โดยให้น้องมิตาอวยพรให้ทางพ่อบุญใจเพิ่นน้อยนึง
โดยจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อบุญใจหลายๆที่ฝากเงินมาให้ลูกขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อสาธุ
โดยเนาะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย มาซ่าแต่มาได้ตามหลังกะแต่ว่าได้เนาะถือว่า จบภารกิจ ให้น้องๆเพิ่นซื้อบัตรเติมเน็ตพี่น้องเอ้ย อืมงั้นว่าขึ้นไปกินนี่ได้หลายดีนี่ฮะ เบิ่งแน่พี่น้องเต็ม เบิดมาขามเบิดมาข้อมาขามบัดนี้เนาะ ต่อไปนี่จักที่มันหมากต่อไปนี่ หมากชมล้มต่อไปนี่ <laughs>
ปะมีนไปเมื่อไปไม่ให้แจกขึ้นไป
เมื่อกินบ่บัดนี้ฮะ อืมพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ เมื่อกี้นี่ได้ยินเสียงห้องเออเอออยู่ นึกว่าเสียงผู้ใดบ่าวของไผ่กันย่างมาเบิ่งแม่นเสียงน้องลูกป่ากับน้อง มินตาน้องแอน้อย เอ้า เพิ่นเฮาคนรอบ่ <laughs> ขึ้นต้นไม้ เฮ้ยสักชัวจัง บอกว่าให้ลงกับบ่ลงเพิ่นว่าเพิ่นเคยขึ้น เมื่อแล้วพี่น้อง บ่าวของไผ มาบอกเมื่อกี้นี่ให้ลง จากว่าน้อยใจอยู่จากไรพี่น้องเอ้ย บอกให้ลงบอกให้ลงเพิ่นได้มาขามอยู่ ได้บ่หลายปานใดประมาณ กระโตกนึงนี่แหละ มาขาม ประมาณถงหูหิวนึงนี่แหละ บอกให้ลงมาลงมาเพิ่นก็เลยลง <laughs> เป็นน้ำเบากับไผเว้าหามจังซี่จักแหละน้องป่าเพิ่นจึง นาบูดนางอบ่อยากเว้านำมาเมื่อก่อนก็ดี ไปพี่น้องเอ้ย เมื่อแล้วบาดนี้เนาะผู้เมื่อฮอดเฮือนแล้ว บ่าวกับไผไปบอกให้ลงแต่ต้นไม้เมื่อกี้นี่ บ่อยากลงพี่น้องเอ้ยบ่อยากยอมลง น้องลูกป่าเพิ่นว่าเพิ่นเคยขึ้นประจำ เจ้าบ่เห็นข่อยซื่อเพิ่นว่าข่อยขึ้นทุกมื้อ ว่าแนวนี้บ่าวกับไผกับบ่จักแนวเว้านำเนาะ เมื่อยแต่ว่าเมื่อยแต่บอกพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกท่านเลยเนาะ ทางบ่าวกับไผก็ บอกอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะอย่าพาดราม่ามาว่ายุยุงให้น้องเพิ่นขึ้นต้นไม้บ่แม่นพี่น้อง เมื่อกี้นี่ก็บ่าวกับไผมานั่งอยู่ต้นขาม บ่องมีเตียงนี่พี่น้องเอ้ยมองบ่าวกับไผอยู่เดี๋ยวนี้แหละนี่พี่น้อง ตันนี่เตียงนี่พี่น้อง บ่าวกับไผนั่งอยู่เตียงนี่เนาะได้ยินเสียงเออเอออยู่เสียงน้องมีตาห้อง ทางบ่าวกับไผไปเบิ่ง มีสามคนพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าแต่ทางน้องมินตาน้องลูกป่าน้ำน้องไอ้น้อยพร้อม เพิ่นมาขึ้นเอามะขามว่าซั่นเพิ่นสิไปกินส้มเพิ่นตำข้าวคั่วข้าวใหม่เมื่อกี้นี่ปกๆนะพี่น้องเอ้ยเฮ้ยเนาะจักสิว่านำพี่น้องเอ้ยทางบ่าวไผกะโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะก่อนจะดราม่ามากะเบิ่งคลิปฟังคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นว่าบ่บอกให้ลงใดก็พยายามบอกให้อยู่บอกให้ลงแล้วน้องเพิ่นก็หวายอยากให้บ่าวกับไผตู้ตูนเมื่อแหละเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ย้านต้นไม้เพิ่นขึ้นประจำแต่บ่าวกับไผบ่เคยเห็นน้องปลาขึ้นจักเทื่อนะมามื้อนั้นน้องปานขึ้นต้นคอนะมาบัดนี้ไปเห็นน้องปานน้องปลาบัดนี้เป้าก็พูดจะพูดเก่งๆบอกให้ลงก็บ่ยอมลงจักสิว่าจังใดเนาะเบิดแนวสิเว้าแล้วพี่น้องเอ้ยบอกให้ลงยันเล่าให้บ่าวกับพายุน้องลูกป่านี่แต่ว่าก็ได้ได้เติบได้มาขามพี่น้องเอ้ยพออยู่พอกินได้เนาะเอาไม่แม่นเอาก็ได้พี่น้องแต่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเคยขึ้นบ่ย่านเพิ่นเว้าในนี้ทางบ่าวกับพายบอกให้ลงก็เพิ่นก็ยังบ่อยากลงปานใดลงมาแล้วก็งอเมื่อใด <laughs> โอ้ยเป็นห่วงย่านน้องย่านนุ่งเพิ่นตกกันแล้วเนาะอุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเวลาได้พี่น้องเอ้ยเมื่อเฮาประมาทเนาะขึ้นไวก็ถึงว่าสิเคยขึ้นก็คำสุภาษิตโบราณเพิ่นยังว่าว่าไวปากนี่เสียศีลไวตีนตกกกไม้ว่าซั่นเนาะนั่นแหละบ่าวไผจึงไปบอกให้น้องๆเพิ่นลงหั่นน่ะพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บังเอิญพอดีได้ยินเสียงฮ้องบ่าวไผก็ได้เอากล้องไปถ่ายให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งได้เห็นเนาะว่าชีวิตจริงผู้ที่มาสัมผัสตัวเป็นๆนี่นะได้บอกได้กล่าวได้ตักเตือนให้ลงเรียบร้อยเพิ่นก็ยังบ่อยากลงหั้นนะทางบ่าวของไผก็ห่วยเอาโทรศัพท์ไปถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งให้ เอฟ ซี กล่าวตักเตือนซอยบางเทื่อเพิ่นฟังเนาะเฮ็ดจังได๋ซะเว้าก็ได้แต่เว้า <laughs> ในเมื่อน้องเพิ่นบ่ฟังได้ก็สิเฮ็ดจังใดบ่จักแนวว่านำพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้พ่อบ่าวคำไผก็ได้บอกได้ว่าอยู่เด้อ เอฟ ซี เนาะทุกคนอย่าพาดราม่ามาว่ายุยงให้น้องไปกินต้นไม้จังซั่นจังซี่บ่แม่นพี่น้องเอ้ยทางบ่าวคำไผก็สุดแต่อยากบอกสุดแต่อยากเว้าอยากให้เพิ่นลงมาจังใดก็เพิ่นว่าเพิ่นบ่ย้าน แต่นี่ก็ตู้ตูนเพื่อเพิ่นสิลงมานี่หายหนางอเมื่อแล้วเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้เนาะไว้พอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเนาะหรือว่าบอกกล่าวตักเตือนทางน้องลูกปลาเพิ่นซอยบ่าวกับไผก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้พอประมาณนี้ไว้พอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสุคน